สวัสดีครับเพื่อนๆนะวันนี้นะพามาชม นะพระกิ่งนะสมเด็จย่า นะฝีมือลายพระหัตถ์การออกแบบนะ นะฝีมือพระหัตถ์ของสมเด็จย่านะครับ นะออกแบบด้วยพระองค์เองหายากสุดๆนะ <coughs> ตามรายละเอียดนะครับนะ สมเด็จย่าทรงสร้างขึ้นก็ประมาณ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า ก็ประมาณ ห้าสิบปีนะพระกิ่งองค์นี้ห้าสิบปีนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะเป็นพระกิ่งฝีพระหัตถ์ ของสมเด็จย่าที่ทรงออกแบบด้วยพระองค์เองหายากสุดๆนะ แล้วก็มีหมายเลขกำกับนะ และก็ วันเดือนและปีที่สร้างนะพร้อมลายเซ็น พระนามสมเด็จย่ากำกับนะ นะครับดูนะครับ สูงสวยนะสวยงามมาก พระพุทธรูปฝีมือลายพระหัตถ์นะ นี้อาจไม่ใช่จะ งดงามนะโดยความวิจิตรนะพิสดารทางศิลปะ แต่งดงามด้วยพุทธลักษณะนะ ที่สงบนิ่งมั่นคงอันสะท้อนถึงพระราชหฤทัยอันสงบและสันโดษ สมเด็จพระศรีนครินทร์นะ นะพระ ราชชนนีนะครับนะ ทรงปั้นพระพุทธรูปฝีมือลายพระหัตถ์นี้ขึ้นโดยทรงปั้นตามพุทธลักษณะแกะด้วยหิน แก้วนะประดิษฐานณ แฟลตที่พักสวิตเซอร์แลนด์นะทรงเคลือบด้วยน้ำยาสีเขียวมรกต ส่วนมากแล้วส่ง นะไปจ้างอบ นะ นะจากพระราชนิพนธ์นะเวลานะเป็นของมีค่าของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา นะกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะเนื่องด้วยพระองค์ ไม่ทรงมี เตาอบจึงต้องจ้าง <laughs> ตาม อยู่ตอนอยู่ประเทศนอกนะครับนะได้ลงสี นะครับ งานปั้นเซรามิกนะครับตอนนั้นอยู่นู่นนะครับนะแต่สมเด็จย่า นะ ท่านทรงสร้างนะทรงสร้างมานะครับนะทรงสร้างมาก็ ตอก นะตอกด้วย โค้ดนะครับตอกด้วยโค้ด และดูแล้วนี่นะสวยงามนะครับนะสวยงาม ลึก นะคมชัดลึก นะครับนี่ครับหมายเลข หนึ่งเก้า แล้วก็สี่เก้าหกนะ แล้วก็เป็นวัน นะวันที่สร้างครับ วันที่สร้าง ยี่สิบเอ็ด ทคหนึ่งห้า ตอกตรงนี้นะครับ ตอกกลับกัน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ตคหนึ่งห้านะครับ ในนามวัดสังวาน บนนามวัดสังวาน <coughs> เป็นพระกิ่ง ในฝีมือการออกแบบนะของสมเด็จย่า กิ่งก็ดังนะครับ กิ่งดัง นะสวยนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะสวยมากครับองค์นี้ ราคาก็ถ้าอยู่ในมือเซียนใหญ่ก็ว่ากันที่หลักหมื่นนะครับ นะเซียนกลางๆลงมาก็ว่าที่ห้าพัน พันแก่ๆนะถ้าว่าอยู่ในมือเซียนชาวบ้านนะชาวบ้านก็ แล้วแต่นะครับนะแล้วแต่จะตกลงกันราคาเท่าไหร่ อยู่ตามสถานที่ครับ อยู่กับว่าพระนี้อยู่ในมือใคร นะครับสวยงามนะศิลปะ นะสวยงามนะครับในสายตาผม องค์นี้ก็ทรงเจาะนะครับ ความจริงก็จะเต็มนะครับ แต่องค์นี้ทรงเจาะนะ นะเจาะรู นะเห็นเด่นชัดนะครับนะเป็นเจาะเจาะมาตั้งแต่โน้นนะครับ มันจะทรงแต่ง <coughs> เนี่ยครับเนี่ยเพื่อนๆนะวันนี้พามาชมนะ นะพระกิ่งสมเด็จย่านะครับนะพระกิ่งสมเด็จย่า นะครับไว้ศึกษานะครับไว้ศึกษา นะ ดูแล้วนี่เนื้อหามวลสารเนี่ย สวย นะสวยงาม นะ นะครับนะ วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับนะ นะฝากกดติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม